สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบ นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ สิบหก ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างว่าเข้าหรือหลุดนะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วแนวทางมา ตัวไหนบ้างนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแล้วก็ลุ้นๆกันต่อนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แนวทางมา หนึ่งเจ็ดแปดสองหนึ่งหก นะคะ หนึ่งเจ็ดแปดสองหนึ่งหก นะคะ ยีนก็ให้เด่นที่เจ็ดนะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดนะจ๊ะ ก็เข้าอยู่นะ เข้าทางสปปลาวนะจ๊ะ หนึ่งเจ็ด สองตัวล่างนะคะ เจ็ดหนึ่ง ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ ทุกท่านที่โชคดีนะคะสำหรับชุดหกตัวเนาะ ชุดหกตัวสองตัวล่างนะคะ ก็จะเอาหนึ่งเจ็ดนะคะ เอาหนึ่งเจ็ดนะคะ เขียนตรงนี้เนาะ สามตัวก็สองหนึ่งหกนะคะสองตัวล่างก็จะมีแปดสองนะคะ แล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็ หนึ่งเจ็ดนะคะ บางที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับสามตัวนะคะก็สองหนึ่งหกแล้วก็สองตัวบนก็หนึ่งหกเหมือนกันนะคะ อันนี้ ส่วนสองตัวล่างชุด ชุดสี่ตัวก็จะเอาแปดสองนะคะสำหรับชุดห้าตัวแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะชุดห้าตัวก็จะเป็นเจ็ดแปด ชุดหกตัวก็ทางสปปลาวนะคะสองตัวล่างนะคะเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะก็เจ็ดหนึ่งตัวกลับเนาะวิ่งรูดที่เจ็ดก็โอเคอยู่นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะก็เข้า เข้าชุดหกตัวแล้วก็ชุดห้าตัวนะคะเจ็ดแปดตรงๆเนาะส่วนแปดสองกับหนึ่งหกก็หลุดไปนะคะ ชุดวินเราก็เข้าแค่เจ็ดแปดนะคะเข้าแค่เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดเนาะ หนึ่งไม่มี เสียดายสองไม่มีถ้าสองมานะ ในแปดสองเนาะไม่งั้น ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ตามลุ้นต่อนะคะ งวดนี้นะคะก็ ยินก็ได้จุดธูปขอโชคลาภกับตาไข่แล้วก็ปู่ศรีสุโธ ให้ไปแล้วนะคะแนวทางน่าจะมาแนวทางทางเดียวกันอยู่นะคะ น่าจะมาทางเดียวกันอยู่นะคะจุดให้ไป ปู่ศรีสุโธแล้วก็ตาไข่นะคะ คล้ายๆกันนะคะ ออกมาคล้ายๆกันมีลุ้นนะคะ แล้วยีนก็จะขอจุด ขอน้องแมวนะคะ น้องแมวของยีนนะคะ ลูกกอกแมวหรือว่ารกแมวนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าลูกกรอกแมวหรอก เป็นรกแมวนะคะ ก็หรือว่าใครจะเรียกน้องแมวก็ได้เนาะ ยีนก็จะจุดขอโชคลาภให้นะคะ ที่ผ่านมายีน ยีนชาแนลไม่ได้ลงให้นะคะ แต่จุดขอมา สามงวดแล้ว ก็เข้าตั้งสามงวดนะคะ ลาวพัฒนานะคะ มีอยู่มีขอโทษขออภัยนะคะ มีอยู่งวดงวดล่าสุด งวดล่าสุด ยีนโหลดคลิปไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าจุดหลายรอบเลขก็จะเพี้ยนนะคะ อันนี้พูดตรงๆเลย พูดตรงๆเลย ยีนจุดรอบแรก ครั้งที่สามเมื่อล่าสุดเนาะ เลขออกมานะคะ หนึ่ง หนึ่งหกสี่นะคะ เมื่อวันหวยพัดหวยหวยไทยออกเนาะ หวยไทยกับหวยลาวออกนะคะ พร้อมกันเนาะ ได้หนึ่งหกสี่นะคะ ก็ออกหนึ่งหกลาวเนาะ แต่ยีนโหลดคลิปออกไม่ได้ ยีน ตัดต่อคลิปไม่ได้เนาะ ก็ไปเผลอกดลบคลิปออก ก็มาขอใหม่รอบสอง เลขก็ ไปทางอื่นเลย ไม่มาทางเก่านะคะ ก็เพี้ยนไปเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้ขอใหม่จุดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ งวดเดียวก็ขอ ครั้งเดียวไม่ขอหลายครั้งนะคะ งวดละครั้งเท่านั้นนะคะ ก็ขอมาสามงวดได้สามงวด งวดนี้เราก็มีลุ้นด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือสูตรเนาะ ยีนจะลงสูตรยีนให้ก่อน จะลงสูตรให้นะ สูตรก็จะลงให้เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดเนาะ เอาง่ายๆเลย จะได้ตามง่ายๆนะคะ ที่ให้ตัวเดียวเนาะ ถ้ามาก็คือมา ถ้าไม่มาก็คือไม่มาเลยนะคะ อันนี้งวด อันนี้งวดวันที่สิบสามก็ให้รูดห้าก็มาทางสปป.ลาวเหมือนกันนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งนะคะ งวดวันที่สิบหกก็ทางสปป.ลาวอีก หนึ่งเจ็ดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับทุกท่านที่โชคดีเนาะ บางท่านก็ยังพลาดไปเนาะ สำหรับชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวก็ไม่มานะคะ สองตัวล่างเนาะ มาชุดห้าตัวกับชุดหกตัวนะคะ ก็ตามลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบเดือนเก้านะคะ ปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนาจ้า เดี๋ยวงวดนี้ขอน้องแมวนะจ๊ะ น้องแมว แมวตาเพชรนะจ๊ะ แม่เขา แม่เขาเป็นแมวสามสีนะคะ ตาบอด เราก็เลย เรียกแมวตาเพชรนะคะ ยีนได้บูชามาจากญาติยีนนานแล้วแหละ เคยขอแต่ ค้าขาย ก็ลองมาขอ โชคลาภดูก็โอเคนะคะ เขาก็ให้อยู่นะ ลาวพัฒนามาติดๆเลย พี่น้อง เอฟ ซี เราบางท่านเคยได้ไปก็เรียกร้องมาเนาะ รอลุ้นพร้อมกันนะคะ จะได้ปังไปด้วยกันนะคะ ก็จะให้แค่ตัวเดียวนะคะ เอาทำไมเป็นสูตรวัดใจล่ะพี่น้อง สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ตัวหนังสือก็ ไม่ต้องโฟกัสที่ตัวหนังสือนะจ๊ะ เอาที่ตัวแนวทางดีกว่า เพราะว่าบางท่านอ่านไม่ออกนะคะ อ่านไม่ออกจริงๆเนาะ เดี๋ยวจะวันนี้ก็จะวางชุดวินให้เหมือนเดิม ชุดวินแล้วก็จะจับ จับสามตัวให้สักหน่อยหนึ่งเนาะ พอได้ลุ้นนะคะ อันนี้ชุดวินนะคะ บางท่านนี่ชอบชุดวินมาก เพราะว่าชุดวินนี่มาบ่อย ชุดวินมาบ่อยมากเลย ไม่สองตัวก็สามตัวเนาะ มีห้านะคะ มีห้าแล้วก็มีหก มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มีเก้านะคะ จะจับสามตัวให้นิดนึงนะคะ อันนี้ในในในวินอาจจะไม่มีนะคะ แต่ความชอบอ่า อันนี้จะต่างไปนิดนึงนะคะ ใครจะจับในนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ ปกติยีนก็เน้นๆที่สองตัวนะคะ อ่าจับให้แค่นี้นะคะ อันนี้ ที่จับให้คือเอาตัวที่เจ้าตัวเองชอบเนาะอ่าชอบ สองคู่นี้สองชุดนี้ สำหรับตัววิ่งรูดวันนี้ก็ให้รูดที่ห้านะคะ ห้าศูนย์นะคะห้าหนึ่งอันนี้คือการรูดเนาะ ชอบแล้วค่อยตามนะจ๊ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะ ก็คู่ที่ชอบนะคะคู่ที่ชอบเนาะก็จะมี มีห้าศูนย์นะคะห้าห้านะคะ ห้าเจ็ด ในนี้เจ็ดกับหนึ่งนี่ตัวเดียวกันนะคะเจ็ดกับหนึ่งนี่ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง ห้าสี่ ห้าสามอ่ะเน้นให้แค่นี้เนาะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะถ้าชอบแล้วค่อยตามจ้ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า